ก่อนจะเข้ารับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะคะ กระแต อาร์สยาม ชี้แจงทันทีถูกทักแรงดูหยิ่งแบบมั่นหน้าไม่เคยเห็นยิ้มเลย ทำเอานักร้องลูกทุ่งสาวสายแซบอย่างกระแต อาร์สยามต้องขอออกมาชี้แจงและอธิบายในทันทีหลังถูกคอมเมนต์ติติงจากแฟนคลับที่บอกไว้ว่า ตัวเธอดูหยิ่งแบบมั่นหน้าเพราะแทบจะไม่เคยเห็นรูปภาพที่ยิ้มเลยมีแต่มุมเดิมๆตลอด ล่าสุดกระแตก็ได้โพสต์รูปภาพยิ้มแก้มปริแจกความสดใสพร้อมเผยในแคปชั่นว่า เนื่องจากไปเห็นคอมเมนต์ติชมมาเลยฉุกคิดตามเขาบอกว่า แตรดูหยิ่งๆแบบมั่นหน้าเพราะไม่เห็นมีรูปยิ้มยิ้มเลยถ่ายรูปมีแต่หน้ามุมเดิมๆตลอด และนี่ก็เลยไปเลื่อน ไอ จี ดูแล้วเพิ่งรู้ตัวว่าเออเราแทบไม่มีรูปยิ้มแบบยิ้มมอมอมอกว้างๆเลยจริงๆด้วยแฮะคือหันหน้ามุมเดิมตลอด เพราะมัวแต่คิดว่าก็ฉันสวยมุมเดียวเลยมั่นใจอยู่หน้าเดียวห้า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  ปลดล็อกมากๆอะจริงๆปกติเป็นคนยิ้มและหัวเราะตลอดเลยนะเหมือนคนบ้าอะแต่พอเวลาไปถ่ายงานเอ้ารูปยิ้มยิ้มฉันคือน้อยมากจริงๆต้องขอบคุณน้องสไปร์มากๆนะคะ at S P R I T E S N A P กับรูปเซตนี้น้องบอกว่าพี่แตรขอ feel แบบหัวเราะดูสดใสสดใสหน่อยยิ้มเยอะๆแบบว่าฉัน happy มากว่ายิ้มให้กันเยอะๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆจากทางทีมงานนะคะ